สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ตุ๋ยพาเพื่อนๆมาเดินสวนสาธารณะในหมู่บ้านนะคะ อยู่หน้าบ้านนี่เองนะคะ พอดีว่าช่วงนี้ก็ใบไม้เปลี่ยนสีนะคะที่ ที่สวนสาธารณะที่อยู่หน้าหมู่บ้านนะคะ ก็กำลังเปลี่ยนสีแบบสวยเลยนะคะ ก็เลยมาถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ระหว่างที่รอพัสดุส่งมาที่บ้านนะคะ ก็ตุ๋ยเพิ่งเลิกงานมานะคะ ก็ง่วงก็กลัวว่าเดี๋ยวอยู่ในบ้านเดี๋ยวจะหลับนะคะ ก็เลยมาเดินสวนรอพัสดุนะคะ ก็ตอนนี้ใบไม้เปลี่ยนสีค่ะ วันนี้อากาศดีนะคะ ก็คือไม่หนาวมากนะคะ ญี่ปุ่นแบบอุณหภูมิสวิงมากเลยนะคะ จากอย่างวันนี้สมมุติว่าวันนี้นะคะ สิบสี่ องศา วันรุ่งขึ้น ยี่สิบสอง องศาก็มีนะคะ มันก็จะสวิงไปสวิงมานะคะ แต่ตอนเช้าเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ เก้า องศาบางวันนะคะ ตอนเช้าตอนเย็นเนี่ยจะหนาวกลางวันเนี่ยจะร้อนนะคะ ขนาดเดือนธันวาแล้วนะคะ นี่ตุ๋ยจะพาเพื่อนๆมาดูอันนี้ค่ะ ต้นสะเดาที่ตุ๋ยเคยถ่ายให้ดูนะคะในสวน ตอนนี้ใบเขาเริ่มร่วงแล้วนะคะ แต่เขาออกลูกเต็มไปหมดเลยนะคะ ที่เห็นเหลืองๆเนี่ยมันอาจจะย้อนสะท้อนแสงหรือเปล่าคะ มองไม่ค่อยเห็น ที่เห็นเป็นเนี่ยเหลืองๆเป็นพวงแบบลูกเล็กๆเล็กๆนี่ก็คือลูกของสะเดานะคะ ลูกสะเดา ก็มาถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ จริงๆแล้วเขาเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองนะคะ เหลืองทั้งต้นเลย แต่เวลาถ่ายรูปออกมาแล้วอ่ะ มัน มันไม่เห็นเป็นสีเหลืองอะนะคะ เพราะว่าอาจจะด้วยแสงสว่างสะท้อน อากาศวันนี้ก็เป็นครึ้มๆยังไงก็ไม่รู้นะคะ <laughs> ก็แสงอาจจะไม่พอนะคะ ก็นี่ถ่ายบรรยากาศในสวนหน้าหมู่บ้านนะคะ มาให้เพื่อนๆได้ชมกัน ช่วงนี้ใบเขายังร่วงไม่หมดนะคะ ก็เปลี่ยนสีก็สวยดีนะคะ พอดีว่ามีเอ่อเจ้าหน้าที่เข้ามาตัดหญ้าด้วย ก็เลยดูสะอาดสะอ้านดูสวยดีนะคะ ก็มายืนมาเดินมาถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ชมกัน รอรับพัสดุนะคะ ก็ตุ๋ยง่วงนะคะ <laughs> พอดีเลิกงานมาแล้วก็รู้สึกง่วงๆ ก็เลยเออเดินไปดูสวนหน่อยซิว่าเป็นยังไง เดินออกกำลังกายสักรอบสองรอบนะคะ เดี๋ยวตุ๋ยจะพาเพื่อนๆมาดูต้นนี้ค่ะ คือเขาร่วงลงเยอะแล้วล่ะค่ะ ใบร่วงเยอะแล้ว เป็นต้นโมมิจินะคะ กำลังเปลี่ยนสีเลยสวยมากนะคะ นี่สีสวย ปกติเขาก็จะเป็นสีเขียวนะคะ พอเริ่มเปลี่ยนสีก็จะเป็นสีเหลือง แล้วสุดท้ายก็จะเป็นสีแดงแบบนี้เลยนะคะ ตอนที่เขาเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองตุ๋ยไม่ได้เดินมานะคะ แต่ว่ามองมาก็เห็นแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าไม่มีเวลาได้เดินมานะคะ ขนาดอยู่หน้าบ้านก็ไม่มีเวลาเดินมานะคะ ก็มีแต่เดินข้ามถนนไปซูเปอร์มาร์เก็ตไปซื้อของนะคะ แต่ว่าไม่ได้แวะเข้ามาในสวน ตอนนี้ก็เป็นเวลาที่แบบเด็กๆเขาเลิกโรงเรียนนะคะ เขาก็จะมาเล่นกันในสวนเสียงเจี๊ยวจ้าว แต่ว่าตุ๋ยตัดเสียงออกนะคะ เดี๋ยวบางวันก็จะมาเล่นฟุตบอลมาเล่นวิ่งเล่นกันอยู่ตรงนี้เยอะมากเลยนะคะ นี่ตรงข้ามนี้ก็จะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ก็เดิน เดินให้หายง่วงนะคะ รอรับพัสดุคือคุณสามีบอกว่า เอ่อ มีพัสดุจะมาส่งนะคะ รอรับด้วย แต่ก็ไม่ได้บอกว่าอะไรนะคะ นี่ตอนนี้ก็เดินมาถึงหน้าบ้านนะคะ มาถ่ายต้นไม้หน้าบ้านให้ดูนะคะ ที่บ้านก็มีนะคะ ใบโมมิจิกำลังเปลี่ยนสีเหมือนกันเป็นสีแดงนะคะ ปกติต้นนี้เขาจะเป็นสีเขียว ต้นนี้ตุ๋ยไม่เคยเห็นเขาเป็นสีแดงนะคะ มีปีนี้นะคะ ด้วยจะด้วยอากาศเป็นใจหรือเปล่านะคะ ก็เลยเปลี่ยนสีแบบสวยมากเลยนะคะ เป็นสีแดง อันนี้เป็นมีต้นเดียวในหน้าบ้าน เมื่อก่อนในสวนมีหลายต้นนะคะ ตุ๋ยก็เตรียมย้ายบ้านก็ขุดไปไว้บ้านใหม่หมดเลยนะคะ เหลือต้นนี้ต้นเดียวที่ไม่ได้ขุดไปด้วยนะคะ เพราะมันต้นใหญ่แล้วมันอยู่ข้างในด้วยก็เอาไว้ที่นี่ละค่ะ ไว้ให้เผื่อเจ้าของบ้านใหม่เขาชอบนะคะ ก็นี่เลย หน้าบ้านก็มีเพื่อนๆ เพื่อนบ้านนะคะ เขาก็เดินมาเขาก็บอก โอ้ โมมิจิเปลี่ยนสีสวย เมื่อก่อนจะมีอีกต้นหนึ่งตรงบันไดทางขึ้นนะคะ ตุ๋ยตัดออกเพราะว่าใบเขาร่วงเยอะ นี่พอดีพัสดุมาพอดีเลยนะคะ ก็รับพัสดุเสร็จแล้วเดี๋ยวมาแกะกล่องกันนะคะ ว่าข้างในเป็นอะไรนะคะ ภาษาญี่ปุ่นเขียนว่ามิกังนะคะ มิกังกล่องละห้ากิโล มิกังแปลว่าส้มนะคะ ส้ม มีสองกล่องกล่องละห้ากิโลนะคะ ก็มาพอดีเลย มาสักทีนะคะ จะได้แกะแล้วก็เลือกส้มให้เสร็จ แล้วก็จะได้ไปทานข้าวแล้วก็อาบน้ำแล้วก็จะได้เตรียมตัวนอนนะคะ <laughs> คือวันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้เหนื่อยมากเลยนะคะ นี่มาดูส้มกันเลยนะคะ ส้ม คุณสามีบอกว่าสั่งมาจากทางใต้ของญี่ปุ่นนะคะ ภาคใต้ของญี่ปุ่นก็คืออยู่จิโกคุนะคะ ก็อยู่ทางใต้ของญี่ปุ่น ส้มแถวนั้นเขาจะหวานนะคะ ก็สั่งมาทุกปีแต่ ตุ๋ยก็เลือกสั่งในสวน สวนที่เขา เอ่อ ไม่ได้เลือกไซส์นะคะ ก็คือคะไซส์มาให้เลยนะคะ ก็รวมๆกันมานะคะ เพราะว่าตุ๋ยจะเอามาทำน้ำส้มนะคะ จะเอามาคั้นน้ำส้มก็เลยไม่ได้ ไม่ได้ซื้อ เอ่อ ขนาดที่เขาคัด คัดลูกมาก็คือขนาดเท่าเท่ากันนะคะ นี่เลยค่ะ ข้างในเป็นแบบนี้เลยนะคะ เอ่อ เขาก็จะเกินมาให้เป็น หก กิโลนะคะ เผื่อว่ามีลูกไหนที่มันเน่ามันเสียนะคะ เราก็จะได้เก็บทิ้ง แต่เขา เขาก็ เอ่อ แถมมาให้ หนึ่ง กิโลเผื่อเสียด้วยนะคะ ตุ๋ยก็จะเลือกนะคะว่ามีลูกไหนที่เสียหรือเปล่านะคะ ถ้าเสียก็จะรีบคัดออก และลูกไหนที่ เอ่อ นิ่มๆนะคะ ก็จะเลือกออกมาไว้ทานก่อนนะคะ เพราะว่าจะเสียเร็วนะคะ สีสันน่าทานไหมคะ เขาก็จะคะกันมาแบบนี้เลยนะคะ ลูกเล็กลูกใหญ่ ซื้อจากสวนนะคะ ที่เขา เอ่อ คือลูกมันไม่ค่อยสวย มันไม่ได้ขนาดนะคะ ก็อาจจะลูกมันมีตำหนิ อาจจะมีรอยดำๆนะคะ คือไม่สวยอ่ะ ส้มไม่สวยนะคะ เขาก็ขายถูก แล้วก็หวานด้วยนะคะ เอามาทำน้ำส้มเนี่ยแบบ อื้อหือ อร่อยมากเลย ฤดูนี้ของญี่ปุ่นก็เป็นฤดูส้มนะคะ ส้มกำลังออกนะคะ ในซูเปอร์มาร์เก็ตก็สตรอเบอรี่เริ่มออกแล้วนะคะ เริ่มวางขายแล้วนะคะ ก็เอามาให้เพื่อนๆได้ชมกัน นี่ เขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ คือมีรอยตำหนินิดๆนะคะ แต่ข้างในเขาหวานนะคะ หวานมาก ส้มทางใต้ของญี่ปุ่นเนี่ยหวานเนี่ย อย่างลูกนี้ก็จะเสียนะคะ ตุ๋ยก็จะคัดออกก่อนนะคะ เพราะไม่งั้นก็จะทำให้ลูกอื่นเสียด้วย ส้มนะคะ เขาทับกันมาบางทีมันก็ลูกมันก็จะ ถ้าลูกไหนที่มันนิ่มๆมันก็จะแบนนะคะ <chuckles> ก็ต้องรีบเอาออก ถ้าทิ้งไว้ก็เดี๋ยวมันจะเสียทั้งกล่องนะคะ นี่เลยก็เลือกส้มกัน น่าทานไหมคะ ส้มญี่ปุ่นนี่กล่องนี้ก็เจออีกหนึ่งลูกนะคะ คุณปู่ก็โทรมานะคะ บอกว่า เออ ที่บ้านเนี่ยส้มออกเต็มเลย แต่ว่าช่วงนี้ไม่ได้กลับไปนะคะ ก็ส้มที่บ้านคุณปู่ก็อร่อยนะคะ มีหลายสายพันธุ์มากเลยที่นู่น นี่ก็สั่งมาทำน้ำส้มคั้นนะคะ <chuckles> ฤดูนี้แบบโอ้โห ตุ๋ยทานส้มคนเดียวเชื่อไหมคะวันหนึ่งเป็นสิบสิบลูกเลยนะคะ <chuckles> คือนั่งทานไปเรื่อยๆมันเพลินเนี่ย เพราะว่ามันหวานนะ บางทีแบบ ทานเพลินแบบ ลืมไปเลยว่า จะทานข้าวเย็นนะคะ บางวันก็ ผลไม้ทานเยอะเกินจนทานข้าวเย็นไม่ได้ก็มีนะคะ นี่ เลือกออกมาแล้วก็มีเสียอยู่แค่สองลูกเองนะคะ ก็ ไม่มีอะไรนะคะ มาให้เพื่อนๆได้ชมกัน <laughs> นี่มีเสียแค่สองลูกเองนะคะ สองกล่อง อยากให้เพื่อนๆได้มาทานด้วยกันจังเลย หวานมากเลยนะคะ หวาน หวานแบบ มันบางลูกก็หวานอมเปรี้ยวนิดๆนะคะ บางลูกก็หวานแบบ หวานไม่มีความเปรี้ยวเลยนะคะ แล้วเปลือกเขาจะนุ่มมากเลยนะคะ พอแกะเข้ามาแล้วก็ เอ่อทานได้เลยนะคะ คือมันเปลือกข้างในก็ไม่แข็งนะคะ ทานง่าย ทานง่าย นี่ สิบกิโลเนี่ย เพื่อนๆคิดว่าจะอยู่ได้กี่วันนะคะ ประมาณนะคะ <laughs> นี่ตุ๋ยก็ทานวันละหนึ่งกิโลเลยนะ ก็นี่แหละประมาณสักสิบวันแล้วมั้ง สองกล่องเนี้ยก็ประมาณนี้ละค่ะ อืม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็อยู่เป็นเพื่อนกัน จนตอนนี้ก็ได้รับพัสดุแล้วเดี๋ยวเลือกส้มแล้วก็ จะเตรียมตัวเข้านอนแล้วนะคะ วันนี้นอนเร็วค่ะ เวลาอยู่บ้านคนเดียวเนี่ยจะเข้านอนเร็วมากนะคะ สองทุ่มก็ หลับแล้วนะคะ นี่เปลือกเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ หวานค่ะหวานส้มญี่ปุ่นหวานนี่ อร่อยด้วย สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไปแล้วนะคะ มาทานส้มหวานๆด้วยกันนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ